ฉันนั่งเหลียวมองท้องฟ้าด้วยความแปลกใจ ไม่มีเธอข้างกายฉันดูเหงาจัง หนาวจับหัวใจ ร่างกายไร้คนกอด เมื่อก่อนมีเธอข้างกายฉันดูอุ่นจัง รู้สึกเหมือนเราจากกันไม่นานเท่าไร ก็เวลาที่หมุนไปฉันดูช้าจัง ยังเก็บไว้ในมือนี้ รูปที่เรานั้นยังรักกัน จ้องมองมันอยู่ทุกวันทุกวันเสมอ สิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนั้น สิ่งที่ฉันเฝ้าถนอมมันด้วยหัวใจ เก็บไว้อยู่ใต้หมอนไม่ยอม ไว้ห่างกาย รูปที่เธอกอดฉันไง ถึงตาย ก็ไม่ลืม รูปที่เธอกอดฉันไง ถึงตาย ก็ไม่ลืม